สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษนะคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกนะคะที่รับชมช่องกิ่งไผ่พยากรณ์อยู่นะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจนะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามของท่านผู้ชมถือว่าเป็น กำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์นะคะ ค่ะวันนี้อาจารย์ได้เปิดดวง เช็คดวง ครึ่งปีแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้กับชาวราศีเมษนะคะซึ่งอาจารย์ได้อธิษฐานจิตเปิดดวงสำหรับชาวราศีเมษภาพรวมนะคะก็มาดูกันเลยว่าดวงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีเมษจะเป็นยังไงนะคะอาจารย์จะเปิดไพ่ เซตนี้คือพื้นดวงชะตา ลีลาชีวิตของท่านนะคะภาพรวมนะคะแล้วอาจารย์เจาะเป็นเดือนให้นะคะก็คือมกรา กุมภามีนาเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองเพราะอาจารย์จะทำ ดวงรายครึ่งปีแรกแล้วก็ครึ่งปีหลังให้ทุกปีนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะคุณได้ไพ่พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นไพ่หกดาบนะคะ ไพ่หกดาบ ขยายด้วยไพ่นะคะอ่า The Chariot แปดถ้วย The Emperor แล้วก็ Page of Wands นะคะซึ่งหน้าไพ่สวยงามมากนะคะ ไพ่หกดาบเป็นภาพคนกำลัง เดินทางนะคะเป็นคนอยู่กับม้าแล้วก็อยู่บนเรือ อ่านะคะเหมือนคล้ายๆกับเรือเฟอร์รี่ที่จะข้ามฟากนั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สื่อถึงแน่นอนค่ะชาวเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของชีวิต จะมีการเดินทางจะมีการโยกย้ายนะคะประเด็นแรกเลยใครที่คิดจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปทำงานทางไกลนะถือว่าจะได้ไปนะคะเพราะแปดถ้วยก็เป็นไพ่แห่งการเดินทางชาริ Chariot นี่ก็เป็นไพ่การเดินทาง Chariot จะเป็นไพ่แห่งความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นความ เขาเรียกเขาเรียกว่าการมีเป้าหมายในชีวิตนะคะและแปดถ้วยเนี่ยอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าการคิดคำนึงเหมือนกันการห่วงใย เห็นไหมคะว่าถ้วยตั้งอยู่แปดใบแต่เรากำลังจะเดินจากถ้วยแปดใบนั้นแปลว่าเราอาจจะห่วงใยคนรัก ห่วงใยครอบครัวใครมีลูกก็ห่วงใยลูกก็ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ด้วยภาวะ สิ่งที่เราจะต้องไปมันคือความยิ่งใหญ่นะคะความสำเร็จที่รออยู่นะอ่าเพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่าเราคิดเราหวังเราฝันอะไรไว้นะคะ อย่าแบบรีรอ อย่ารีรอ อย่า เขาเรียกว่าลังเลก็ได้นะไพ่แปดถ้วยเป็นลักษณะยืนคุ้นคิดห่วงหน้าพะวงหลังเหมือนกันนะคะไพ่ใบนี้นะคะลีลาไพ่แต่ละใบไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์อาจารย์บรรยายไพ่จากหน้าไพ่ รูปภาพจากไพ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลีลาไพ่ใบนี้สื่อถึงการห่วงหน้าพะวงหลัง สื่อถึงการคิดมากแต่แล้วในที่สุดชาวเมษก็ต้องไป นะไพ่อ่า The Emperor อาจจะไปไปต่างประเทศหรือไปทำงานทางไกลจังหวัดอื่นประเทศอื่นก็ได้ นะคะแล้วก็มีไพ่เด็ก เด็กกำลังมีความสุขกับสัตว์เลี้ยงเขาเป็นรูปม้านะคะ อ่านะคะก็อาจจะแปลในแง่อ่าห่วงใยลูกแต่ถึงไงชาวเมษไปเพื่อความสำเร็จของตนเองและของครอบครัวโดยเฉพาะ ถ้าชาวเมษเป็นผู้ชายเนี่ยไพ่ The Emperor ถือว่าเป็นไพ่โดดเด่น เพราะเป็นไพ่ประจำราศีเมษนะคะ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษขึ้นมา แปลว่าคุณจะสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เพราะเป็นไพ่ มหาจักรพรรดินั่นเองนะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงชาวเมษคุณก็ประสบความสำเร็จอยู่ดีเพราะไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่า อ่าหน้าที่การงาน จะมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งทั้งเมษหญิงและเมษชายนะคะหรือ มีโอกาสเริ่มต้นธุรกิจใหม่ไพ่เด็กถือไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นได้ อ่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยสิ่งที่คุณวางแผนนะคะไพ่แปดถ้วยชาริออตและหกดาบ อาจารย์ถือว่าชาวเมษจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดและวางแผนที่จะทำในทุกเรื่องทุกด้านได้เลย โดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินได้นะคะ The Emperor คือมีเงินมีทรัพย์มีความมั่นคง ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะก็ยังไปด้วยกันม้าสองตัว อ่านะคะม้าสองตัวคือเคียงข้างกันเพราะนั้นความรัก ต่อให้มีอาจจะมีปัญหากันบ้างแปดถ้วยหกดาบแต่พวกคุณก็ยัง เข้าใจกันและไปกันต่ออย่างแน่นอนนี่ก็คือดวง ภาพพื้นดวงปีหน้าของชาวราศีเมษโดยภาพรวมถือว่าดี ทีนี้เรามาเจาะรายเดือนแต่ละเดือนภายในหกเดือน ของปีหกเดือนแรกของปีสองห้าหกสี่เป็นยังไง เราเริ่มที่เดือนมกราคมก่อนนะคะอาจารย์จะพูด ประเด็นใหญ่ๆก็คือการเงินการงานความรัก นะคะ อ่าไพ่เดือนมกรานะคะคือได้ไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ไพ่นี้เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหว เหมือนกำลังตั้งหม้อหม้อข้าวหรือหม้อน้ำอะไรสักอย่างนะ หรือ ถ้าอีกในแนวไสยศาสตร์ก็แปลว่าการทำเวทมนต์ก็ได้นะคะ เหมือนกับการทำพิธีกรรมสักอย่างแล้วมีการหยดเทียนลงไปอะนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะในเดือนมกราคมนะคะ ในเมื่อไพ่ราชินีพระจันทร์สื่อถึงการใช้เวทมนต์ก็ได้หรือการใช้ความคิดไม่ได้แปลเวทมนต์อย่างเดียวนะคะ อย่า ไปหลงประเด็นในแง่ของการเวทมนต์อย่างเดียวอันนี้อาจจะแปลว่าเดือนมกราคมชาวเมษอาจจะ เดินทางไปไหว้พระทำบุญเออนะคะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืมเป็นไพ่เดินทางเห็นไหมคะ เดินทางประสบความสำเร็จขี่ม้าขาว ชัยชนะความสำเร็จมีคนมารอต้อนรับเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเดือนมกราคม ชาวเมษก็โดดเด่นในเรื่อง การเดินทางประสบความสำเร็จการปฏิบัติธรรมการปลีกวิเวกไปศึกษาธรรมะก็ได้นะคะ หรือแค่สวดมนต์ก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะท่านอยากเดินทางไปเที่ยวไหนท่านก็ไปได้นะคะเพราะเป็นไพ่เดินทางเนี่ยขึ้นเหมือนชาวเมษมีการเคลื่อนไหวเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะแปลว่างานอะไรที่ทำอยู่ ยังต้องทำต่อไปในเดือนมกราคม ท่านรอคอยอะไรอยู่นะคะหมายเลขสองคือการรอคอยความสำเร็จมันอาจจะช้าแต่ยังไงมันก็สามารถที่จะ เป็นความสำเร็จได้ภายในเดือนสิ้นเดือนมกราคมอย่างแน่นอน ถ้าท่านดีลงานกับใครรอรอการเซ็นสัญญารอคำตอบรับว่าเขาจะโอเคไหม อ่าเขาต้องโอเคอย่างแน่นอนล่ะค่ะนะคะในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นเรื่องงานก็ถือว่าโดดเด่นนะคะส่วนเรื่องของการเงิน ไพ่หกไม้เท้ากับราชินีพระจันทร์ถือว่าการเงินยังโอเคนะคะ อ่า ไพ่ความสำเร็จอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นการเงินท่านมีเงินเข้ามาตลอดนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน ด้วยไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะจะเป็นคนที่ชอบ ซื้อของเพื่อความ สุขของตัวเองก็ได้นะอืมราชินีพระจันทร์บางคนชอบซื้อน้ำหอมซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋ารองเท้าก็ว่าไปเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยในเรื่องของอ่าความสุขส่วนตัวก็ไม่เป็นไรค่ะแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ใช้จ่ายจนถึงขั้นแบบ เอ่อเขาเรียกว่าเงินช็อตเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะในเดือนนี้ก็ถือว่าการเงิน ยังดียังมีเข้ามาตลอดแต่เราอาจจะต้องอ่าเซฟหรือระมัดระวังเรื่องใช้จ่ายบ้างนะอ่าแต่ยังไงก็มีเงินไหลเข้าตลอดนะคะในการเงินถือว่าดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะราชินีพระจันทร์เนี่ย การรอคอยได้ กรณีที่ท่านเป็นคู่ครองกันอยู่แล้วใช้ชีวิตกันอยู่แล้วหรือเป็นคู่รักที่มั่นคง ต่อกันอยู่แล้วนะความรักท่านยังดีอยู่นะคะท่านยังสามารถที่จะคอนโทรล เขายังอยู่ใต้ เขาเรียกว่า เสน่ห์อาจารย์เรียกเสน่ห์ก็แล้วกันไม่ได้เวทมนต์นะ ในเสน่ห์ของท่านโดยเฉพาะท่านเป็นผู้หญิงนะชาวเมษเนี่ยคนรักยังหลงไหลได้ปลื้มกับท่านอยู่อ่าหรือถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านก็ยังมีคนรัก ท่านยังเนื้อหอมเสน่ห์แรงอืมในเรื่องของความรัก นะคะ หรือใครรอคอยคนรักที่อยู่ทางไกลไม่ว่าอยู่จังหวัดอื่นอยู่ประเทศอื่น มีเกณฑ์เดินทางได้เจอกันนะอ่าถือว่าดีมากละนะคะ ในเดือนมกราคมต่อไป เดือนกุมภาพันธ์เป็นหนึ่งไม้เท้ากับอัศวินไม้ค่ะ อันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของงานอีกละนะคะ เพราะเป็นไพ่งานทั้งสองใบเลย บางท่านอยากเปลี่ยนงานใหม่ ในเดือนกุมภาพันธ์ท่านหางานท่านได้งานแน่นอน มีการเริ่มต้นงานใหม่ได้อย่างแน่นอน แต่ถ้า ชาวเมษท่านไหนงานมั่นคงอยู่แล้ว แปลว่างานท่านจะโดดเด่น การทำงานอาจจะได้ถ้ามีการแข่งขัน ท่านได้รางวัลอ่านะได้รางวัลชนะในการแข่งขันก็ได้ หรือการเรียนก็ได้นะคะ อย่างนี้ได้คะแนน อันดับท็อปเลยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะโดดเด่นเรื่องของการงานการเรียน มากๆเลยนะคะ ใครที่คิดจะลงทุน ทำธุรกิจส่วนตัว ในเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าลงทุนได้ นะคะ ลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในด้าน ขายของออนไลน์ก็ได้นะไพ่พลังงานธาตุไฟนะคะ ขายอาหารการกินขาย น้ำขายเครื่องดื่ม หรือทำธุรกิจที่ เกี่ยวข้องกับ การขนส่งโลจิสติก ก็สามารถทำได้อาจารย์แปลจากนกจากม้านะคะ เนี่ยใครที่คิดอยากจะทำพวกด้านธุรกิจโลจิสติกอาจจะเป็นแฟรนไชส์ไปรษณีย์อ่านะคะเคอรี่หรืออะไรก็ว่าไปอย่างนี้ก็ยังสามารถทำได้นะอาจารย์มอง ดีมากถ้าใครคิดอยากไปศึกษาต่อเรียนต่อสอบชิงทุน อ่านะคะหรือใครคิดอยากจะไปแข่งขันอะไรเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์ชาวเมษทำเลยค่ะสำเร็จอย่างแน่นอนโอเคต่อไปเดือนมีนาคม เดือนนี้เป็นไพ่ที่มีปัญหานิดหนึ่งนะคะเป็นไพ่ราชินีดาบกับเจ็ดดาบค่ะ อ่าอย่างน้อยไพ่ด้านบนเป็นราชินีดาบเป็นภาพผู้หญิงถือมีดกำลังเหมือน อ่า ตกแต่งแจกันดอกไม้เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าจัดจัดดอกไม้ใส่แจกันน่ะมีดก็มีหลายขนาดนะคะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราเลือกใช้ให้ให้ให้เหมาะสมก็แล้วกันนะคะไพ่ใบนี้ จะสื่อถึงชาวเมษเนี่ยจริงๆแล้วอยากทำอะไรถ้าท่านระมัดระวัง รู้จังหวะจากคนของการทำงานหรือของการใช้ชีวิตเดือนนี้ อาจารย์มองว่าท่านปลอดภัยนะคะเนี่ยอย่างภาพข้างล่างเป็นเจ็ดดาบ อ่ามีภาพผู้หญิงยืนอยู่ที่หน้าประตูแต่มีผู้ชายคนนี้กำลังเดินเข้ามาหาเนี่ย นะคะอาจจะมาขายสินค้าหรือมาเจรจาอะไรสักอย่างแต่ด้านหลังเขามีอาวุธอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคม อาจารย์จะเตือนชาวราศีเมษในแง่ของการระวังการติดต่อสื่อสารในเรื่องงาน อาจจะมีอะไรหมกเม็ด สัญญาอะไรที่หมกเม็ดอยู่ไม่ชัดเจนเนี่ยท่านต้องอ่านให้ดี การจะร่วมงานกับใครในเดือนนี้ นะคะต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษค่ะ อาจถูกหลอกถูกโกงได้แต่ถ้าระมัดระวังเกิดไหมไม่เกิดนะคะก็เหมือนที่อาจารย์มอง เขาถือมีด กำลัง ตัดดอกไม้เพื่อจะใส่แก่กันถ้าไม่ระวังมีดบาดมือไหมคะเลือดไหลได้ไหมคะเหมือนกันค่ะในเดือนนี้เพราะฉะนั้น ถ้าชาวเมษระมัดระวังในการดำเนินชีวิต นะคะในเรื่องงานเราไม่สะเพร่า เรารอบคอบในเรื่องของสัญญาเอกสาร ในแง่ของการตกลงกับลูกค้าดีลงานกับลูกค้า หรือแม้กระทั่งเรื่องลูกน้องบริวารก็ได้ถ้าเรารอบคอบไปถึงเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานผิดพลาดแล้วเรา ก็ต้องมานั่งรับผิดชอบอันนั้นแหละค่ะที่อาจารย์เตือนนะคะว่ามันมีโอกาสจะเกิดขึ้นมีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องงาน ในเดือน มีนาคมค่ะ แต่ถ้าท่านระวังเพราะการดูดวงเพื่อเป็นการวางแผน วางแผนการใช้ชีวิตนะคะไม่ใช่จะปล่อยไปตามดวงในเมื่อไพ่เขาขึ้นเตือน เราต้องระมัดระวังมันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะถ้าเป็นด้านของการเงินนะคะอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ใช้เงินใช้จ่ายแบบ สุรุ่ยสุร่ายก็ได้เพราะเป็นไพ่เจ็ดดาบอันนี้ก็ต้องระวังการใช้เงินหรือ การสุ่มเสี่ยงพวก เล่นหุ้นสุ่มเสี่ยงเกี่ยวข้องกับธุรกิจ อะไรอะที่มันสีเทาๆบางคนปล่อยกู้อันนี้ต้องระวังบาดเจ็บได้ นะคะใครที่ทำธุรกิจด้านนี้ หรือใครเสี่ยงโชคเดือนนี้ก็อย่าเยอะนะคะอาจารย์จะเตือนนะเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ใช้จ่ายมีเกณฑ์เสียเงิน อ่าต้องระมัดระวังด้านความรักก็เหมือนกันค่ะเดือนนี้ อาจมีเกณฑ์เข้าใจกันผิด เราทำดีที่สุดแล้วแต่คนรักเข้าใจผิดก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้คืออะไรเราแหละที่จะต้องอธิบายเหตุและผลนะคะอย่าแบบ พอคนรักแบบ ไม่เข้าใจเราเขางอนหรือเข้าอะไรมาเราก็ใส่อารมณ์กลับไปเนี่ย ดาบปะทะดาบอะไรจะเกิดขึ้นล่ะนะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ ฝ่ายหนึ่งร้อนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเย็นนะถึงจะไปด้วยกันได้ในด้านความรัก ถ้ามีอะไรเข้าใจกันผิดให้อภัยกัน นะคะปรับความเข้าใจกัน ถ้ากรณีมีความรักอยู่นะ ถ้าเป็นคนรักหรือครอบครัวกันอยู่แล้วต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัย อธิบายเหตุและผลแต่ถ้าใครโสดเดือนนี้มีใครเข้ามาระวังถูกหลอก เขาเข้ามาแบบไม่จริงใจนะคะไพ่เจ็ดดาบ เขาประสงค์อะไรบางอย่างอันนี้ต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษสำหรับคนโสดนะนะคะ โอเคต่อไปในเดือนเมษายนค่ะ เดือนนี้ถือว่าดีค่ะ เพราะมีไพ่แห่งความสมบูรณ์พูนสุขไพ่ The Empress ขึ้นมา ไพ่จักรพรรดินีค่ะ แล้วก็มีไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยแปลว่ามีอยู่มีกินนะ Empress ก็แปลความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวย เพราะฉะนั้นเดือนเมษายน ชาวราศีเมษการเงินคุณเด่นมาก โดยเฉพาะใครทำธุรกิจหนึ่งนะคะ แปลได้สองประเด็นนะไพ่ Empress อาจเป็นธุรกิจด้านการเกษตรก็ได้ อืมนะคะ ธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ นะคะ ถือว่าดีนะคะ ธุรกิจอาหารการกิน ธุรกิจร้านอาหารโรงแรมจากที่ซบเซา เดือนนี้ จะรุ่งนะคะ เงินจะไหลเข้าเยอะ ลูกค้าจะเยอะ อ่านะคะ รับรองเลยค่ะ เดือนนี้ดี เพราะเก้าถ้วยก็คือการ control ได้ เป็นภาพผู้หญิงในมือเธอมีลูกลูกแก้วคริสตัลก็ได้ ที่เธอสามารถที่จะ control ลูกแก้วได้ มันแปลว่าในช่วงเดือนเมษาชาวราศีเมษ สามารถ control ได้ทุกเรื่อง นะคะ เรื่องงาน ทุกอย่างอยู่ในมือคุณ อยู่ที่คุณจะเลือกงานไหนด้วยซ้ำ ลูกค้าเข้ามาเยอะ อ่า อยู่ที่คุณจะจับงานไหนก็เป็นเงินเป็นทรัพย์เป็นทองเข้ามาให้คุณแน่นอน การเงินเหลือเฟือ มีเงินเหลือเก็บ มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อทรัพย์สิน อ่า นะคะ ในเดือนเมษา มีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจ แต่ถ้าใครทำงานในแง่งานประจำ มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง เจ้านายรักและเมตตา นะ ความรักดีมาก ใครคบหากันมานาน ยังไม่แต่งงาน มีเกณฑ์แต่งงาน ใครที่อยู่กินกัน หวังจะมีบุตร มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ เนี่ย คนท้องขึ้นมาเลยนะคะ อ่า เนี่ย ถือว่าดีมาก ใครคนโสดก็ถือเจอคู่ในเดือนนี้ได้ เป็นเนื้อคู่กันได้นะฮะ เพราะว่าเดือนพฤษภาก็เป็นเดือนต่อเนื่องที่ดีเลิศมากๆ ต้องบอกว่าเลิศนะคะ เพราะว่าเป็นสิบเหรียญ ราชินีเหรียญจะไม่เลิศได้ได้ไง เพราะเป็นไพ่เหรียญ ไพ่เหรียญคือมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สิบเหรียญครอบครัวอุดมสมบูรณ์ คุณจะเห็นหน้าไพ่แบบมีความสูงจริงนะคะ อ่า ท่านผู้ชมไม่รู้ไพ่ กล้องอาจารย์ขยายหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่า เห็นไหมคะ มีภาพคนแก่ อ่า แล้วก็ภาพผัวเมีย อ่า อยู่กับคุณพ่อ อยู่กับคุณแม่ก็ว่าไปเนาะ มีลูก มีสัตว์เลี้ยง มีนก อ่า เป็นสิ่งที่สมบูรณ์พูนสุข เป็นครอบครัวที่อบอุ่น นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาท่านจะมีความสุขกับครอบครัว ครอบครัวพ่อแม่หรือครอบครัวตัวคุณผัวเมียก็ได้ หรือถ้าคู่รัก อ่า ถ้ายังไม่ถึงขั้นผัวเมียเป็นครอบครัวคู่รักก็ได้ มีความสุข อันนี้ถ้าใครยังไม่แต่งก็ไปถึงการแต่งงานได้นะคะ ช่วง เดือนพฤษภาเนี่ย เนี่ยใครบอกอุ้ยเอาเลิกเดือนไหนดีแต่งงานมั่นไหม เอาเลยค่ะ เม- เมษาพฤษภาเนี่ยสองเดือนเนี่ยชาวเมษอยากทำอะไรเลิกเนี่ยสองเดือนเนี่ยจัดการได้เลย อาจารย์รับรองเลยเนี่ย ใครอยากเปิดธุรกิจเนี่ยเปิดสองเดือนนี้ก็ดีเนี่ยเมษาพฤษภาเนี่ยเลิกตามไพ่เนี่ยก็ถือว่าเด่นนะคะ เงินไหลเข้าแน่นอนนะคะการงานร่ำซำการงานดีเงินเข้ากระเป๋าเยอะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในครอบครัวก็ได้เนี่ยอืมนะคะสิบเหรียญเป็น family ธุรกิจกงสีนี่ก็ถือว่าโดดเด่นนะเด่นในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นงานด้านอสังหาริมทรัพย์ งานด้านเล่นหุ้นหุ้นทองคำเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะไพ่เหรียญขึ้นอ่ะ หุ้นอสังหาอย่างเงี้ยก็ถือว่าเด่น นะคะเนี่ยรายได้จากพวกนี้ได้หรือรายได้ด้านอื่นๆก็ถือว่าดีอีกนั่นแหละ เด่นในเรื่องของการงานการเงินความรักเด่นมากคนโสดก็เจอเนื้อคู่ที่สามารถที่จะเป็นคู่ได้ นะคะใครเข้ามาหาคุณในเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยชาวเมษถือว่าดีนะใครโสดอาจารย์บอกเลยว่าดีมากๆควรจะเปิดใจศึกษานะคะ อ่าในเดือนสุดท้ายเดือนมิถุนาของกลางปีหกสี่ค่ะก็ยังเป็นไพ่ที่ดีสำหรับชาวราศีเมษอยู่ดีค่ะ คุณได้ไพ่อัศวินเหรียญ อัศวินชุดนี้จะเป็นภาพผู้หญิงขี่ม้านะ ดูทะมัดทะแมงดูเธอมีความสุขมาก อ่าการก้าวย่างของม้าก้าวย่างแบบเนิบนาบมั่นคง ในมือเธอถือเหรียญแล้วก็ถือดอกไม้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนาชาวเมษก็มีเกณฑ์เดินทางอีกอืมใครจะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปเดินทางเพื่องานก็ได้เหมือนกันค่ะ ไพ่ทำแล้ว อันนี้แปลการปรับเปลี่ยนหรือการผสมผสานการ ปรับสมดุลของชีวิตหรือการ balance ความรู้สึกของตัวเองได้ดีการปรับตัวเข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมเข้ากับสังคมชาวเมษทำได้อย่างดีเลยค่ะไม่มีขัดแย้งกับใครแน่นอนนะคะเพราะเรารู้จักการเข้าสังคมรู้จักการ เอ่อเป็นผู้รับแล้วก็เป็นผู้ให้ที่ดี นะคะในเดือนนี้อ่ะถ้าเป็นงานงานเข้ามาเยอะนะคะ เรื่องของการงานการเรียนโดดเด่นฮะ การเดินทางประสบความสำเร็จไปเรื่องงานก็ถือว่าสำเร็จมากๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศด้วยนะเดือนมิถุนาหรือมีเกณฑ์คนรักอยู่ทางไกลไม่ว่าอยู่จังหวัดอื่นหรือประเทศอื่นมีเกณฑ์ได้เจอกันในเดือนมิถุนา คนโสดมีเกณฑ์มีความรักใหม่ๆเข้ามาผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงอุ้ยสวยผมยาว ผิวขาวผ่องเลยค่ะนะคะถ้าคุณผู้หญิงคุณคุณก็มองกลับคุณเจอผู้ชายผิวขาวหน้าตาดีหล่อ อ่านะคะได้นะถ้าคนโสดแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วพวกคุณก็รักกันมากยิ่งขึ้นนั่นแหละค่ะความหมายในเดือนมิถุนาในเรื่องของความรัก การเงินโดดเด่นความรักดีการงานเด่นว้าวดีทุกเรื่องนะคะสรุปแล้วครึ่งปีแรกของ ชาวเมษถือว่าโดดเด่นจะมีปัญหาแค่เดือนมีนาคมที่อาจารย์ทายไปเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะท่านก็ ฟังอาจารย์แล้วก็ลอง บันทึกไว้ก็ได้นะคะเพื่อจะได้เช็คว่าอาจารย์ทายดวงของท่านแม่นยำตรงประเด็นหรือเปล่านะคะ ก็ขออวยพรอีกครั้งให้ทุกท่าน ทั้งชาวเมษและชาวสองหรือท่านอื่น ที่เข้ามาฟังขอให้มีความสุข ร่ำรวยสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังให้กำลังใจกดติดตามช่องอาจารย์ยังเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์ตลอดไปสำหรับชาวราศีเมษอาจารย์ประทับใจมากเพราะเป็นชาวราศีเมษที่ เป็นชาวราศีที่ดูคลิปของอาจารย์มากที่สุดขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงจริงนะคะสวัสดีค่ะ